อีกคลิปหนึ่งต่อพะนะ
เอามาลดเถาะเอามาลดเถาะ
สวัสดีค่ะ คลิปใหม่ได้บัดนี้ คลิปใหม่ได้บัดนี้ ต่อได้บัดนี้ 10 คลิปผู้เดียวแต่ละมื้อนี่
เศร้าคลิปเก่าแล้วต่อคลิปใหม่เลยเพิ่นเนาะ
มันคือเป็นครึมๆ แต่ว่าข่อยถ่าหยัง ข่อยถ่าธูป ข่อยบ่มีธูป ธูปข่อยเบิด ให้น้องเมย์เอามาให้อยู่
พ่อใหญ่นี่เอามาฝากเฮามื้อนั้น
มีบ่ มีบ่ธูป
มื้อวานนี่
คันมีคุณแม่จะไปจุดบอกเดี๋ยวนี้ บอกกล่าวเพิ่น
มื้อเรามาเอาแล้ว
เอาไปแล้ว
โอ้ย บอกให้น้องเมย์ซื้อมาอยู่ มันหมดพอดีอ่ะ ยังไม่ได้จุดธูปเลย
แล้วมาขายตอนหนูไปโค้งหนูติดขายอยู่นี่ เขาอยู่นั่นเขาบ่ฮู้จัก เอามาหนูมาขาย
ไปซื้อนำแม่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ อยู่หลังรถตู้พุ่นน่ะ เห็นบ่นั่นน่ะ
บอกว่าเอา
ผู้ใดสิซื้อไปซื้อนำแม่เลย 3 ใบ 5 บาท
มื้อนี้ให้ซื้อนำคุณแม่ มื้อรุ่นซื้อนำแม่คือเก่า
3 ใบ 5 บาท ไปซื้อกับคุณแม่สุภาพเลยค่ะ ถ้าไม่มีตรงนี้
ไปแล้วครับ
ซุมขี้คร้านล้างถ้วยนะ <laughs>
โอ้ แซ่บ
แซ่บบ่ค่ะ
แซ่บ แซ่บส้มตำแม่
แซ่บส้มตำ เออ นั่นล่ะอาจารย์ เอาบักหานิ้วหยุมไปเลย อาจารย์ใจ 3 ใบ 5 บาท มีช้อนไหมลูก เอาช้อนให้เพิ่นด้วย
เอาไม่ช้อนครับ เอาไม่ช้อน
ช้อน เดี๋ยวไปหาช้อนก่อน หาช้อน หาช้อนให้ลูกๆเต้าๆก่อน อันนี้แม่นหยังสั่น สั่งลอตเตอรี่ไว้ก็คือบ่เอามาให้บุ 0990 นั่นน่ะ
ออกแล้วจังหวะเนาะ
4224 กะสั่ง กะบ่มีผู้เอาไปให้ กะยังว่า เงืดอยู่ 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 4224 ได้ซ้ำนี่ แต่ว่าหัดบ่พอ หักลบกบหนี้แล้วพอดี
ก็ดีกว่าบ่ขาดทุนเนาะ ประมาณนั้น
อ่ะ ก็ที่เราไปเล่นน่ะ บ้านด่านไง ไปแสดงที่บ้านด่าน แม่ก็กลับไปแม่ก็ไปไหว้ปู่ทองไง ก็ไปเสี่ยงเซียมซีได้
บ้านแม่คือบ่โดด
โอ้ย คันฮู้จักว่ามันสิ ข้อยก็สิขายแม่มันสู่อันสู่แนวพุ่นล่ะ คันฮู้จักว่ามันสิออกปานนั้นเนาะ แม่นบ่ เออ เออ ก็ส่ำนั้นก็บ่เป็นหยังดอก ค่อยว่ากันใหม่
เอาพี่น้องก็ขึ้นหลายใช่ 1,240 แล้วบัดนี้
ฮะ
1,240 คนแล้วบัดนี้
โอ้ย จะแม่นหลายให้ ยูทูบก็ได้ ไปไสก็ติดตามกันตายยอดยูทูบนั่นล่ะ
แต่ว่าแม่ผมบ่กล้าเฮ็ดยูทูบย้อนจังซี่ล่ะ ถ้าออกช่องผู้อื่นเอา แต่ว่ามีแต่คนมาถ่ายแต่นั่งอยู่นี่ก็
เอาลุกขึ้นฟ้อนให้เบิ่งจักบาทเนี่ย ลุกขึ้นฟ้อนแล้ว เอาดนตรี เดี๋ยว เดี๋ยว ลุกขึ้นฟ้อนให้จักบาทได้ไหม เดี๋ยวให้ 20 บาทแล้ว ลุกขึ้น ให้ 20 บาท ลุกขึ้นฟ้อนให้เบิ่งจักบาทได้น่ะน่ะ
บอกใครเนี่ย
นั่น
บอกพระเอก
นี่
เจ้าเว้าภาษาลาวบ่รู้เรื่อง
ติ
พูดไทยครับ
เอาลุกขึ้นฟ้อน ลุกขึ้นฟ้อน เอาเฮ็ดดนตรีให้เล่าเนี่ย อ่ะ ดนตรีลำเพลินแม่ ดนตรีลำเพลินแม่ เอา เอาเร็ว เอา จวด
เอาลิเก ลิเกแล้วจะเต้นได้
เอา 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 เอา
โอ้ย เบิ่งผัวเมียเขาเล่นกัน
โอ้ยเนาะ โพดโพให้เนาะ เอ้า ลาวเป็นผู้หญิง ลาวเป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชายครับ
บ่ พวก
ว่าไปกินหนังก็ตั้งแต่เมืองดู บทประพันธ์จากอาจารย์ติ๋มกุสุมา
เอาแล้วเว้ยบาดนี้ มีหอมลำเรื่อง
หวานเลยพี่น้องเมืองเลย
เอาฟ้อนลำเพลินหวานๆ ดู
พระเอกเอกลักษณ์เพชรบึงกุย
โอ้โห เอกลักษณ์เพชร
โอ้ นามสกุลไหม นามสกุลชนิดน้ำบ่อาบนะ
แต่เอาลิเกมา ลำเพลิน ลำเพลินเลย
เขาสิเอาดนตรีลำเพลิน มึงจะมาเต็งเต็งอีหยังอีก เออ เอา เอา
อ่อนแอนอรชรดีเลยท่าฟ้อนเพิ่นแม่
เอาเล่นแอว เล่นแอว เล่นแอว เล่นแอว
ฟ้อนเรียกว่าอะไรมันสิเพี้ยน
โอ้ หุ่นเดียวกันเลยกับปุกลุกแหม ปุกลุก ปุกลุก มึงสาธิตไปปุกลุกกันน่ะ ลุก มึงสาธิตไปนั่น ผู้หญิงกับผู้ชายนั่น
ได้หมดค่ะ
ฮะ
ถ้าสดชื่น
อีหยังก่อวางไหนก่อ
ไอ้ปุ๊ก เอาขอฝากให้เราเนี่ย เอา
เดี๋ยว เดี๋ยวต้องไปรับตังค์อ่ะ เดี๋ยวต้องไปรับตังค์กับคุณแม่อยู่ที่อ่ะ ต้องไปรับตังค์กับคุณแม่อยู่ที่หลังฮ้านนะ โอ้ หลังรถตู้นะจ๊ะ ป๊าด ได้หลายบาทแล้วตัวนี้แม่
ไปกับฟ้อนนี่มาหัน
เดี๋ยว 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 ไปเอารางวัลมาแจกน้องก่อน เอารางวัลแจกน้องก่อนนะ ใส่รางวัลข่อย นี่ใส่กระเป๋าข่อย
เอาอย่างแจกเนี่ย
เอาแบงค์ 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 แบงค์ เอาให้ไป ให้นางไป 100 บาท เปย์เขา เปย์เขา ให้นางวัน 100 บาทจ้า โพดโพบักโมบักแตง เอาอีก เอาอีก เอาเต้น เต้น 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 อุ้ย
ดนตรีมาได้แล้ว ดนตรีเครียดแล้ว
อันนี้มันเป็นดากคนบ่นี่ พี่น้อง พี่น้อง มาเบิ่งมันดากคนบ่นี่ ดากคนบ่นี่
บ่แม่น บ่แม่น
แม่นหยังอ่ะ
อันนี้เขาเสริมสะโพก
ปาด มาโพดโพบักโมบักแตงใช่ปะ ปลูกอายเลยไหม ตะละเลงเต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 ง
อ่ะ ทำตาหวานหน่อย ตาหวาน
อุ้ย โพดโพให้เนาะ <laughs> โอ้ยเนาะ เอาเป ผู้ใดสิเปกับเปแม่
กราบขอบพระคุณมิตรแฟนเพลงทุกท่านนะครับ ขอบคุณรางวัลน้ำใจ
ค่ะ
ที่มอบให้กับพระเอก เอกเอกลักษณ์เพชรเกินปุย
ค่ะ ค่ะ โพดโพบักโมบักแตง จวดจาดฟาดบึ้มพันนะ
เปอร์เซ็นต์ 50 เปอร์เซ็นต์ เขาวง
มันเป็นว่าแบตเตอรี่ต่ำไหม
ยังกับแม่
สายชาร์จใช้ไรเนี่ยท่านพี่บอก
ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยงาม
โอ้ ใช้บอลปันพี่น้องไป
ส่งได้แม่ปุ้ย เออ ปวกส่งได้ <laughs> เล่าเอาอันสายหัดหัดไว้ <laughs> โอ้ จังได๋ไปซอกพ่อนอนี่ ฮะ มึงจะได้ยังซอกพ่อปุก
โอ้ย มาแต่เช้าๆ พุ่นแม่
บ่
มาแต่รถบัสจอดพุ่นน่ะ
จังได๋จังไปหาซอกพ่อคักแน่ให้แท้ โอ้ เอาขึ้นเวทีนำบ่นี่ จูงขึ้นเวทีนำเลย
ขึ้นเวทีด้วยไหม
เออ โอ้ย แม็กกี้มีคู่แข่งแล้วบาดนี้ เออ เออ ร้องเพลงเป็นบ่บาดนี้ เต็งตะละเลงเต็งเต็ง เอา ร้องเพลงเป็นบ่บาดนี้
เป็นค่ะ
ให้เราร้องให้ฟังหน่อย
ร้องเพลง ร้องเพลงอะไร
เอาจนแบตเบิดนี่แหละ เอา
เอา
น้ำตาลาไซ
น้ำตาลาไซร้องว่าจั่งใดบ่
ลาแล้วแก้วตา
อาลาหน่อย
เอา จวดจักบาทเนี่ย เอาร้องแน่ทอ ร้องแน่ทอ ร้อง
ไปได้อยินดอก
อยากฟังเสียง
ของข่อยนี่ล่า ล่าเลยแม่
ล่าเลย
บ่ต้องมาเลย
เอามาขึ้นอีกก่อนน้องเนี่ย เขาขึ้นคือบ่ร้อง
ฮะ
เขาขึ้นก่อนน้องเนี่ย คือบ่ร้องขึ้นนี่
อยากร้องอยู่ เขาบ่ให้ร้อง
เอาขึ้นคู่กัน จูงไปนำกันกับปุ๊กลุกมาคือสิคือกันแท้ฮะนี่
ฮะ
เอาดนตรี เอาดนตรี เอา
ดนตรีก็บ่ได้เงินนะ
โอ้ โอ้ เนาะ
เอาเถอะ เอาเถอะ
เอาลุกขึ้นแน่ทอ ลุกขึ้นแน่ทอ
ลุกขึ้นแน่แม่ล่ะ ลุกขึ้นแน่แม่ล่ะ
อ่ะ ลุกขึ้นพะนะ
ลุกขึ้น
คุ้มใบร้อยได้ 140 คน
เออ โอ้ โอ้ นั่งอยู่นี่ นั่งอยู่นี่ได้แปะ 500 แล้วแม่ แปะ 500 แล้วนั่งอยู่นี่ เออ นั่น โอ้ เนาะ
หมุน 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 หมุน
หมุน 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 โอ้ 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 อย่ามาฟาดหลักเสาเด้อ ปาดเนาะ
โอ้ ตาหวาน ตาหวาน
ตาหวานพร้อม
ตาหวาน เมื่อกี้ว่าเป็นเขาใหญ่โอ้
ให้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดเนาะ สมชื่อว่าคนเนาะ สมชื่อว่าผีบ้า
โอ้ยเนี่ย
โอ้ย ข่อยสะออนแต่ดากลาวนี่ดอก ข่อยบ่สะออนหยัง ข่อยเอาสะออนเซฟลาวแหม ข่อยอยากได้เซฟลาวให้
อันปุ๊กลุกกับเรานี่เป็นพี่น้องกันบ่จ๊ะ
ถามเราเบิ่งว่าเป็นหยังกันกับข่อย
เป็นพี่น้องกันบ่กับปุ๊กลุก
พี่น้องกันบ่
เป็นแฟนครับผม
ฮะ
เป็นแฟนครับ
โอ้ เป็นแฟนพะนะ อุ้ย มาโพดโพบักโม่บักแตงให้แท้
เป็นหยังพี่น้องคะ
พูดอะ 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 อุ้ย
จับแฟนขึ้นแล้ว
เป็นหยังก็
พูดใหม่ พูดใหม่
โอ้ เราเป็นอะไรกันนะ
เป็นแฟนครับผม
โอ้
เลยเปิดเชียร์
โอ้ มื้อแลงจูงออกไปเด้อนี่ จูงออกไปคือกันคักให้
โอ้ย ปลอบใจกันพอเนี่ย
จูงนำก้นไปคือสิคือกันคักแท้ ปานเลข 11 โอ้
ปั๊บ นี่ติดกุ้งที่งานนั่นแล้ว มันออกมาไหน
ขอเป็นพระเอก
เป็นแฟนอีหลีติเดี๋ยวนี้
ฟังเสียงว่าเป็นกุ้งที่หลับเลยเนี่ย
แฟนคลับ
สามใบห้า
แมว
ฮะ ซ้อนบ่มี ซ้อนเบิด ไปแต่ถ้วยตัวให้เขาเอาสีกโฟมสดเอา
แล้วมากับไผปุ๊กลุก
เพราะว่าลืมซื้อ ลืมซื้อ บ่แม่นหยังเด้
มาคนเดียว
ผู้สั่งก็สั่งแบบว่าซื้อซื้อ
ร้องเพลงเป็นบ่ เราร้องลิเกให้ฟังนี่นี่ ร้องลิเกให้
คือบ่คนมาให้เขาเจ้าแน่ ไข่มุกซ้อนน่ะ
ร้องลิเกเป็นบ่ เสียงหวานปานนี้ เสียงหวานหวาน
ซ้อนอยู่ถังแหม ถังคู่ถังนั่นแหม ซ้อนแหม ไข่มุก
หวานสมพ่อแม่
ซ้อนอยู่คู่ถังนั่นน่ะ ปาด ดากลาวแม่ ข่อยว่ามันดากช้าง
โอ้โห แต่ว่าพระเอกน้ำหนักหลาย พระเอกผู้ใหญ่
เออ
แฟนคลับ
เป็นแฟนครับ
วาย คันออกไปหน้าเวทีจักไผเป็นไผเด้อบาดนี้เด้อ จูงกันออกไป แต่งตัวไหม แต่งตัวมัดผมขึ้นแล้วก็ทาแก้มแดงๆ แล้วก็ใส่เอี่ยมนะ นุ่งโส่งขา นุ่ง พวก นุ่งโส่งขาสั้นแล้วก็มัดผมขึ้นในลาว แล้วก็ทาแก้มแดงๆ แล้วจูงกันออกไปบาดนี้ จักไผเป็นไผละบาดนี้
พุ่น มึงลูกชายเจ้าอีกไปหยังหรอก
ลูกชายใหญ่สิไปหยังเนาะบัดนี้ ไปไสอีกบัดนี้ ไปขี้ โอ้ย
ไม่เอา เอาเลย เก็บไว้เลย
โอ้ เขาจะแบ่งให้
โอ้
เขารู้จักอยู่นะ เขารู้จักอยู่นะ เออ เขายังมีน้ำใจอยู่เด้นั่น
บัตรเข้างานไง
เขามีน้ำใจ เขาสิแบ่งให้พะนะ
ทำไมไม่ซื้อ
สมกับว่าเป็นแฟนกันอีหลีตัวนี้
เลย
โอ้ ปลุกมันได้เสี่ยวแล้วบัดนี้มันคักบ่บัดนี้ ได้เสี่ยวแล้วบัดนี้มันคักบ่ ไม่ธรรมดานะเนี่ย จูงกันออกไปเนี่ยไม่ธรรมดาเลย
ให้ค่าดนตรีว่ะ
จักไผเป็นไผแล้วจูงกันออกไปบัดนี้ เฮ้ย ปุกกับปุกเถอะ ป้วงกับป้วงเถอะ เอา
อะไรนะ
อีป้วงอายเลย อีป้วงเนี่ย
คนเลี้ยงช้างเนี่ยเอาไว้ข้างหลัง
อาย
กุสุมาลำเพลิน Official ฝากด้วยอ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์
ไปแต่ละเต้น คันไปเต้นสองข้างนี่กระทืบเวทีนี่ว่ามันสร้าง
โอ้ หักสิบ่หักสิแม่
ว้าย ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ย ฟังแต่เสียงว่ามันเสียงกุ้งสุธิราช
ซื้อหยังเกาะ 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 อันซื้อว่าจังไดเกาะ
อะไรนะ ชื่อน้องเอก
ไม่ครับ แสนภักดีครับ
เอกลักษณ์ แสนภักดี
อ๋อ ปาดมาซื้อน้ำงามเพาะ ซื้อกับน้ำงามกับเพาะ ซื้อกับงามน้ำกับเพาะเนาะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
แสนภักดี นามสกุลดี
โจวันมาหอดทีเลย
บ่ พี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าเฮาจังว่ากันใหม่ ไปทางขายน้ำเด้อบาดนี้
ครัวนัวแซ่บ
ครัวนัวแซ่บ กดให้ไป
จ้า กดแล้ว
กดไลค์กดแชร์ให้ไป ช่องครัวนัวแซ่บอะนะ
ครัวนัวแซ่บ
แก้มกดไป
ครัวนัวแซ่บ
จ้า กดให้คุณแม่หน่อยจ้า
คนทำไม่เปลี่ยน โอเคค่ะ
ง่ายดูดูว่าแม่นกบ
ง่ายว่าแม่นกบ กับเสียดีจ้า เต้นโด่งโด่งไป
แต่ว่าเขาจะแปลกใจอยู่ดิ
ฮะ
แม่สุภาพนี่อยู่สองวงนะ
แปลกใจเพราะอะไร
แม่สุภาพนี่อยู่สองหม่อง
เอาก็สองหม่องก็ดีแล้วตัว อัน
สาวน้อยเพชรลำเพลิน
มีลูกชายสี่คนก็สิไปสี่วงพุ้นแหล้ว ว้า ความสามารถ
โอ้ย สุดยอด
ความสามารถบ่ธรรมดา
ครับ มีแต่หัวหน้ากันยังวะ
ว้าย โพดโพอีหลี เอาส่ำนั่นล่ะ เดี๋ยวข่อยไปอันดากรถข่อยก่อน
จ้า